เริ่มต้นด้วยเสียงพื้นหลังตึงเครียด พร้อมเสียงพากย์ลึกและจริงจัง ในโลกที่เต็มไปด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธอย่างไม่หยุดยั้ง หนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงปี 2025 คือ RS-28 Sarmat หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อว่า ซาตาน 2 ขีปนาวุธที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นเสาหลักในการยับยั้งภัยคุกคามระดับโลก ทั้งจากนาโตและชาติตะวันตก RS-28 Sarmat ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือสุดยอดของขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว ด้วยระยะยิงมากกว่า 18,000 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าไม่มีที่ใดบนโลกใบนี้ที่ปลอดภัยจากการโจมตีของมัน ในปี 2025 รัสเซียได้ทำการทดสอบยิง RS-28 Sarmat สำเร็จอีกครั้งและประกาศต่อโลกว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองกำลังยุทธศาสตร์ของประเทศแล้ว จุดประสงค์ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างความหวาดกลัวต่อศัตรู แต่เพื่อส่งสัญญาณว่ารัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจทางทหาร แล้วประเทศไทยเกี่ยวข้องอย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านี้แม้ประเทศไทยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แต่ในเวทีโลกประเทศเล็กๆอย่างเราไม่ได้อยู่นอกสายตายิ่งในยุคที่ความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจทวีความรุนแรงมากขึ้น ความร่วมมือทางทหาร การแลกเปลี่ยนข่าวกรอง และการเตรียมพร้อมในกรณีฉุกเฉินกลายเป็นสิ่งจำเป็น ขีปนาวุธ RS-28 Sarmat มีคุณสมบัติที่น่ากลัวมันสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ MIRV ได้ถึง 10 หัวบางแหล่งระบุว่าสูงสุดถึง 15 หัวโดยแต่ละหัวสามารถมุ่งเป้าไปยังเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ นี่คือเทคโนโลยีที่สามารถโจมตีเป้าหมายในหลายประเทศภายในครั้งเดียว ระบบนำทางของ Sarmat ถูกออกแบบมาให้สามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธได้อย่างชาญฉลาด มันบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ระหว่างการบิน ทำให้ระบบต่อต้านจากสหรัฐอเมริกาหรือ NATO มีโอกาสต่ำมากที่จะสกัดมันได้ สำหรับประเทศไทยประเด็นสำคัญอยู่ที่การเตรียมพร้อมและการเข้าใจสถานการณ์โลก แม้เราจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของขีปนาวุธดังกล่าว แต่หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ความมั่นคงของไทยอาจได้รับผลกระทบโดยตรง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพไทยมีการติดตามความเคลื่อนไหวของขีปนาวุธทั่วโลกอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการซ้อมรบของมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย สหรัฐอเมริกาหรือจีนการฝึกซ้อมตอบโต้ภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ในสถานการณ์สมมุติจึงกลายเป็นเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณาอย่างจริงจัง นอกจากนี้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตระหว่างประเทศไทยกับมหาอำนาจแต่ละฝ่าย ก็อาจมีผลต่อท่าทีทางการทหารของไทยในอนาคต ไทยอาจถูกกดดันให้เลือกข้างหรืออย่างน้อยก็ต้องประกาศจุดยืนที่ชัดเจนหากสถานการณ์ในยูเครนหรือเอเชียแปซิฟิกบานปลาย ย้อนกลับมาที่ RS-28 Sarmat ขีปนาวุธนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการยับยั้งด้วยความน่าสะพรึงกลัว หรือแม้ Mutually Assured Destruction แนวคิดที่ว่าหากสองฝ่ายมีอาวุธที่สามารถทำลายล้างซึ่งกันและกันได้ ก็ไม่มีฝ่ายใดกล้าเริ่มโจมตีก่อน เพราะผลลัพธ์คือหายนะร่วมกัน อย่างไรก็ตามการถือครองอาวุธเช่นนี้ก่อให้เกิดคำถามทางจริยธรรมและศีลธรรมในระดับโลก หลายประเทศรวมถึงไทยยังคงยึดมั่นในข้อตกลงไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ NPT และสนับสนุนการลดอาวุธในทุกเวทีระหว่างประเทศ ปี 2025 ยังเป็นปีที่โลกต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านภูมิรัฐศาสตร์ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธ และความมั่นคงของมนุษยชาติภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยต้องตระหนักรู้และเตรียมตัวรับมือในทุกมิติ ในส่วนของภาคประชาชนความเข้าใจในสถานการณ์โลกและการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับอาวุธยุทธศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่ควรส่งเสริม การรู้เท่าทันไม่ใช่เพื่อหวาดกลัวแต่เพื่อเตรียมพร้อมรับมืออย่างมีสติ และวิเคราะห์ข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ อย่างที่เราเห็นกันว่าแม้ RS-28 Sarmat จะไม่ได้เล็งมาที่ไทยโดยตรงแต่ทุกความเคลื่อนไหวของมันย่อมมีผลกระทบทางอ้อมต่อทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีจุดยุทธศาสตร์อย่างไทย ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ประเทศไทยจึงต้องเดินเกมอย่างรอบคอบในเวทีการทูตระหว่างประเทศ รักษาความสมดุลระหว่างอำนาจขั้วต่างๆ และใช้บทบาทของตนในอาเซียนเพื่อเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาค และนั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับ RS-28 Sarmat ปี 2025 กับมุมมองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Car เพื่อไม่พลาดข่าวสารทางทหารและเทคโนโลยีที่น่าสนใจทั่วโลก